ครับสวัสดีครับ ผมปภังกร บุตรดีมีนะครับ อ่ะวันนี้เราออกมานั่งดูดวงกันที่วัดธรรมเอราวัณนะครับ อ่า เพิ่งดูดวงให้ลูกค้าเสร็จไปนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูดวงกันว่า ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้ว อ่าตกพึ่งราชสีห์นะครับอ่ะดูดิว่า วันนี้ น้องนำโชคนะครับน้องนำโชคจะเป็นคนอ่าเป็น ผู้ดูดวงให้กับเพื่อนๆนะครับว่า วันนี้น้องนำโชคจะดูดวงให้กับคนตกพึ่งอะไรนะครับนักษัตรอะไรของตำรามอไก่น้อยนะครับ อ่ะ น้องนำโชค วันนี้จะดูดวงให้คนตกพึ่งอะไรลูกกีกออกมาให้พ่อดูหน่อยเนาะดวงดวงคนตกพึ่งอะไรให้น้องน้องนำโชคน้องนำโชคจะออกมาดูดวงให้กับ เพื่อนๆนะครับอ่ะกีกมาลูกใบไหน อ่าครับได้แล้ว น้องนำโชคเขาจะดูดวงให้กับคนที่ นะครับ ตกพึ่งแมวนะครับตกพึ่งแมว เนาะเห็นเนาะตกพึ่งแมวครับตกพึ่งแมว ปีนี้ดวงของคนที่ตกพึ่งแมวใจผ่องแผ้วหาเงินทองแต่มัวหมองถูกนินทาถูกกล่าวหาบริวารอนาจารจากผู้น้อยคอยรังแก เขาพ่ายแพ้เราเป็นพระชนะมาร ย่อมรังควานป่วนอุราเพราะศีลยากตัญญูเขาเป็นหนูเราเป็นแมวเหมาะกันแล้วพอๆกันอย่าไปฝันเกิดสักดาดวงชะตาวาสนายังไม่เต็มนะครับ ดวงคนตกพึ่งแมวนะครับดวงยังไม่เต็มยังไม่สุกงอมนะครับปีนี้ จะทำการสิ่งใดนะครับ ลงทุนนะครับ การลงทุนอย่าเพิ่งตัดด่วนตัดสินใจนะครับเป็นปีแห่งการเตรียมการนะครับ สิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันถามว่าการเงินดีไหมคล่องตัวไหม ปีนี้จะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะครับจะมีอุปสรรค การเงินไม่ค่อยจะราบรื่นนักนะครับ ดวงคนที่ตกพึ่งแมวนะครับ ตกพึ่งแมวใจผ่องแผ้วหาเงินทองแต่มัวหมองถูกนินทาถูกกล่าวหาบริวารอนาจารจากผู้น้อยคอยรังแกนะครับเขาพ่ายแพ้เราเป็นพระชนะมารย่อมรังควานป่วนสิญญากตัญญูเขาเป็นหนูเราเป็นแมวเหมาะกันแล้วพอๆกัน อย่าไปฝันเกิดศักดาดวงชะตาวาสนายังไม่เต็มนะครับดวงยังไม่เต็มยังไม่สุกงอมนะครับดวงยังไม่สุกงอมถ้าจะให้ดวงสุกงอมนะครับต้องรอให้หลังเดือนเกิดของแต่ละ คนไปก่อนนะครับอ่าอ่าทีนี้พ่ออยากรู้ว่า ดวงคนที่ตกพึ่งแมวโชคลาภเขาอยู่ทางทิศไหนลูกโชคลาภอยู่ทางทิศไหน อ่าอยู่กับ คนสีผิวอะไรนะครับอ่าเราไปดูกันเราไปดูกันเนาะว่า อ่าคนที่ตกพึ่งแมวปีนี้นะครับดวงอยู่ทางไหนนะครับอ่ะเอามาดู น้องนำโชคไปเอาไม้พ่อดูใบไหนลูกเอามาอยู่ทางทิศไหนอึ๊บเออได้แล้วนะครับ น้องนำโชคบอกว่าดวงคนที่ตกพึ่งแมวนะครับอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับนี่คือดวงของคนตกพึ่งแมวเนาะอยู่กับคนลักษณะสีผิวอะไรนะครับ ดวงของคนที่ตกพึ่งแมวโชคลาภอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับอยู่ลักษณะคนสีผิว สองสีนะครับคือ ดำแดงผิวดำแดงหรือผิวสีดำดำขำนะครับดำขำดำแดงดำขำนะครับโทนสีดำนะครับโทนสีแทนนะครับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์นะครับก็ให้ไปเอากับคน สีผิวดำแดงหรือว่าผิวสีดำขำนะครับอยู่ทาง ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับสำหรับคนที่ตกพึ่งแมวนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านไหนสนใจอยากจะดูดวงนะครับทักแชทเข้ามานะครับหรือทัก ไลน์เข้ามานะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า นะครับ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า นะครับเบอร์โทรศัพท์นะติดต่อเข้ามาอาจารย์ปภังกรบุตรดีมีนะครับ หมอดูไก่น้อยนะครับ คนไหนอยากรู้เรื่องดวงชะตาดวงตัวเองจะทำธุรกิจการงานอะไรถึงจะถูกดวงถูกโชคนะครับก็ ทักเข้ามานะครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมอาจารย์ปภังกรสวัสดีครับ